ขอโอกาสพวกเราสักครู่ก่อนนะ ทบทวนโอวาท ลูกทุกคน ได้เป็นเจ้าของบุญใหญ่นี้แล้ว ให้ปลื้มปิติในมหาทานบารมีของเรา ที่เราได้ทุ่มเทสร้างมหาทานบารมีกันมา อย่างเต็มที่ เต็มกำลัง ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะแปรปรวนอย่างไร เราก็ไม่สนใจ มุ่งหน้าสร้างบารมีกันอย่างเดียว มีหัวใจประดุจพระบรมโพธิสัตว์ ผู้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆ เราได้สละทรัพย์ที่หามาได้ ด้วยความยากลำบาก นำออกบริจาคทานโดยไม่หวงแหน <coughs> แม้เสียดายทรัพย์ ลูกทุกคนได้ขจัด มลทิน คือความตระหนี่ในใจออกไปแล้ว ได้ชื่อว่า รื้อผังจน แล้วก็สร้างผังรวยถาวรไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
วาระนี้ เป็นเวลาแห่งความสว่างในชีวิตของลูกทุกคนแล้ว ให้ดีใจเถอะว่า เราเป็นผู้มีบุญ ที่ได้โอกาสสั่งสมบุญใหญ่ในมหากาลทานครั้งนี้
สาธุ
และเป็นผู้ไม่ประมาทที่ฉลาดในการดำเนินชีวิต ได้ใช้จ่ายทรัพย์ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และคุ้มค่าที่สุด สมกับที่ได้มาเกิดสร้างบารมีกันในคราวนี้ เรา มาเกิดสร้างบารมี ก็ต้องอดทนต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าให้อะไรมาเป็นอุปสรรคต่อการสร้างบารมีของเรา อย่าให้มีอะไรมาบั่นทอนมหาปีติ ในมหาทานบารมีครั้งนี้ของเรา ให้รักษาใจให้ใสๆกันทุกคน เพราะว่า วันนี้เป็นวันแห่งชัยชนะของเรา
สาธุ
ที่เราสามารถเอาชนะความตระหนี่ได้อย่างเด็ดขาด เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ผังของมหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา
สาธุ
ไม่ว่าพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายจะไปบังเกิดขึ้นในที่ใดๆ เราก็จะตามไปสร้างบารมีไปค้ำจุนพระพุทธศาสนาในที่นั้นๆ
สาธุ
ฉะนั้น ในช่วงนี้เป็นเวลาที่เป็นวาระที่สำคัญ สำหรับชีวิตของเรา ให้ตั้งใจตักตวงบุญกันให้เต็มที่ สิ่งที่เราทำมันก็จะต้องเป็นของเรา ไม่ใช่ของใครอื่น เราทำครั้งนี้ แต่จะได้ใช้กันไปอีกยาวนาน ไปอีกหลายภพหลายชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมทีเดียว
สาธุ
ซึ่งอานิสงส์แห่งมหาทานบารมีในครั้งนี้ จะคอยสนับสนุนให้เรา ได้สมปรารถนาในทุกสิ่ง ทั้งที่สุดของมนุษย์สมบัติ ทิพย์สมบัติ และก็นิพพานสมบัติ
สาธุ
จะอุดมไปด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติ มีรูปกายที่งดงาม ประกอบด้วยสุขลักษณะของกายมหาบุรุษที่ครบถ้วนบริบูรณ์ เจริญมั่งคั่งไปด้วยที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ มีสมบัติบรมจักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพร่อง ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม พรั่งพร้อมไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย จะได้สำเร็จวิชาสามวิชาแปดอภิญญาหก วิโมกข์แปดปฏิสัมภิทายานสี่ และก็จรณะ15ทุกประการเป็นต้น
สาธุ
การที่เราได้ถวายกฐิน ถวายผ้าไตรจีวร ภพชาติต่อต่อไป ไม่ว่าเราจะไปบังเกิดในที่แห่งใด เราจะไม่ขาดแคลนเรื่องเครื่องนุ่งห่ม เรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ ที่ประณีตไปทุกชาติเลย และจะได้สัมผัสที่นุ่มนวล มีผิวพรรณวรรณะที่งดงาม สดใส สว่างไสว มีทิพยสมบัติที่วิจิตร สวยงามอลังการ มีความสุขมีกำลังมียศ มีอธิปไตยความเป็นใหญ่ เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิดถือกำเนิดมาสร้างบารมีอีก ถ้ามาเกิดเป็นผู้ชาย หากมีความปรารถนาจะบวชเป็นบรรพชิต ก็จะได้บวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา อยู่ใต้ร่มบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาธุ
ถ้าเป็นหญิง ก็จะได้เครื่องประดับมหาลดาปศาสตร์
สาธุ
ถึงพร้อมด้วยลักษณะเบญจกัลยาณี งามทั้งอาภรณ์ภายนอกและจิตใจภายใน และจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลัน
สาธุ
เราจะสมหวังดังใจในทุกสิ่งได้ด้วยมหาทานบารมี ที่เราได้สั่งสมกันเอาไว้อย่างดีแล้วนี้
สาธ
บุญนี้เป็นบุญใหญ่ ให้ปลื้มปิติกันทุกทุกคน ทำใจให้ใสๆบุญใหญ่จะได้เกิดขึ้นในกลางกายของเรา อย่างเต็มเปี่ยมบริบูรณ์
สาธุ
นี้ก็เป็นโอวาทที่ท่านให้ไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2548 ถึงจะเป็นโอวาทที่ให้ไว้แต่เดิม แต่ว่าบุญมหากฐินทานนี้ ไม่ว่าจะสร้างในยุคไหนๆก็ยังมีเหมือนเดิมอย่างนี้นี่แหละ
สาธุ
ก็ขออนุโมทนากับเราทุกๆคนเนอะ
สาธุ
และที่สำคัญที่อยากแถม คุณยายได้เตือนเอาไว้หลวงปู่ได้เตือนเอาไว้ บอกว่า ไม่ว่าส่วนตัวบุคคล ส่วนครอบครัว ส่วนบริษัทห้างร้าน ส่วนวัดวาอาราม แม้แต่ประเทศชาติ แล้วก็โลกด้วย ทั้งโลกแหละ การที่ทั้งตัวเราส่วนตัวจนกระทั่งทั้งโลก จะเจริญหรือเสื่อม ขึ้นอยู่กับบุญในตัวของผู้นั้น ถ้าเป็นส่วนบุคคล ก็ขึ้นอยู่กับบุญ ในตัวของบุคคลนั้น ว่ามากกว่าบาปที่อาจจะมีติดมามั่ง ยิ่งมากมากมากเท่าไรก็ยิ่งเจริญมากเท่านั้น ถ้าครอบครัว จะเจริญ ก็ขึ้นกับบุญของทุกคนในครอบครัว มารวมกันเข้า ทั้งลูกเด็กเล็กแดงในครอบครัวจนกระทั่งถึงพ่อถึงแม่ถึงปู่ย่าตายาย ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนั่นแหละ ถ้าบุญมากมากมากเท่าไรก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเท่านั้น เช่นกันบริษัทห้างร้านวัดวาอาราม ก็เป็นจะเจริญรุ่งเรือง ก็ขึ้นอยู่กับบุญรวมๆของสมาชิกในที่นั้น ประเทศชาติของเราก็เหมือนกันโลกก็เหมือนกัน ถ้าอยากจะเห็นประเทศไทยเจริญก็เติมบุญให้กับตัวเอง ชวนกันให้เติมบุญกับตัวเองกันให้เต็มประเทศ แล้วทั้งประเทศไทยก็จะเจริญขึ้นมา หลักการในพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ชัด ในทางกลับกัน ถ้ามีเหตุร้ายเกิดในบ้านในครอบครัว ในบริษัทห้างร้านใน วัดวาอารามหรือว่า ประเทศหรือว่าโลกก็ตามที เกิดทีๆบ่อยๆก็แสดงว่า คนในยุคนั้น ขณะนั้นจะในบ้านในครอบครัวจนกระทั่งในโลกก็ตามที บุญมันหย่อนกันมากแล้ว ต้องรีบแก้ไข ถ้าไม่รีบแก้ไขแล้วก็มันจะยิ่งวุ่นวาย วุ่นวายขนาดไหน บางท่านที่อยู่ที่นี่ก็คงเคยเจอมาแล้ว วุ่นวายขนาดไหนวุ่นวายระดับสงครามโลกอะไร วุ่นวายระดับไหน ตอนนี้ก็เจอกันอยู่ ก็โรคระบาดนั่นแหละ ความวุ่นวายอาจจะเกิดได้ในหลายๆรูปแบบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ด้วยอย่างน้อย3รูปแบบด้วยกัน ถ้าคนในโลกนี้ ไม่อยู่ในบุญ3รูปแบบที่จะเกิด 1 สงคราม 2 ที่เราเรียกกันว่า ข้าวยากหมากแพงคือ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ไอ้ควรจะตกมันก็ไม่ตก ปลูกอะไรมันก็ไม่ขึ้น ไอ้ที่พอเล็ดลอดขึ้นมา ถึงเวลาจะเก็บเกี่ยว ฝนก็อุตริมาตกมีเท่าไหร่เท่าไหร่ท่วมตายหมด เพราะฉะนั้น ความอดอยากยากจนมันก็จะเกิดท่วมโลกเพราะแรงบาปของมนุษย์ หรือไม่อย่างนั้นอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือโรคระบาดเกิด ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่ เพราะฉะนั้น การที่เรามาทำบุญกันวันนี้ นอกจากเติมบุญให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัวให้กับหมู่คณะ ยังเป็นการเติมบุญให้ ประเทศไทยโดยปริยาย เติมบุญให้กับโลกโดยปริยายอีกด้วยก็ขอฝากเอาไว้ นี่ละ บุญนี้เป็นบุญใหญ่ ให้ปลื้มปิติกันทุกๆคน ทำใจให้ใสๆเข้าไว้ บุญใหญ่จะได้เกิดขึ้นในกลางกายของเรา ชนิด ก็ทับทวียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นนะ เรื่องอะไรที่ขุ่นใจอย่าปล่อยให้มันเล็ดลอดเข้ามาในใจได้ อยู่ในบุญกัน อยู่ในบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าอยู่บ้านก็ขอฝากไว้ด้วย อย่างไงอย่างไง ธรรมจักรช่วยกันสวด นั่นก็เติมบุญให้กับตัวเองเติมบุญให้ที่บ้านของตัวเอง ที่บริษัทของตัวเอง แม้เทวดาที่รักษาบ้านรักษาบริษัทเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา ก็จะร่วมอนุโมทนา คนใดบ้านใดบริษัทห้างร้านใด ที่เทวดาร่วมอนุโมทนาก็มีแต่จะเจริญเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอให้ทุกท่าน ไปเป็นมหาเศรษฐีใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไปทุกภพชาติ แม้สมบัติจักรพรรดิตักใช้ไม่พร่อง ก็เกิดกับพวกเราเร็วๆรีบไปรวยให้สมใจนึกทุกคนนะ อ้าว ตั้งใจ บุญบันเทิง
มองไป รอบตัวตาฉันพร่ามัวด้วยน้ำตาริน ใจฉันดื่มกิน อิ่มรสสุขทิพย์ ด้วยปีติใจ ทุกสิ่ง ภายใน บุพารามฉันได้สร้างไว้ เพื่อน้อม ถวายท่านทักขิไณย แหล่งเนื้อนาบุญ ฟ้าแดดลมฝน ด้วยความสุขล้นการสร้างอาราม ดังดอกบัวบานยามรักอุทัยไขแสงไออุ่น โลกจะสุขสารเราขานรับธรรม พระผู้ทรงคุณ จิตใจ ทุกคนหอมกรุ่นด้วยศีลและธรรม ของพระสัมมา ใจ เอ่ยชื่นใจจังเลยเหมือนเลื่อนลอยในสวนสวรรค์ สวนในทวัน จิตลดาวันอันตรการตา ลูกหลานเลนเรา ดังเทพบุตรเทพธิดา ร่าเริงปรีดา ปลื้มในบุญญาสร้างบุพาราม เกิดมา ชาตินี้ ทั้งชีวิตสมปรารถนา เป็นพระโสดา ได้สร้างบุญญา ได้สร้างอารามฉันขอ แบ่งบุญ ให้สัมสัตว์ไปทั่วภพสาม มีสุข ตราบทุกโมงยาม ด้วยพระธรรม ของพระสัมมา ดังดวงตะวัน ไม่เคยทิ้งท้องนภา ดังดวงจันทรา ไม่เคยทิ้งฟ้า ราตรีผ่านกาลเวลา ล่วงมาจนถึง วันนี้พ่ออยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งให้เราเดียวดาย
สู้เพียงลำพัง พ่อเหนื่อยและล้าเกินพอแต่ใจไม่ท้อ ยังหอบเราไปใน ทุกที่พ่อมันพร่ำสอน ให้เราทุ่มสร้างความดี ไม่ยอมถอยหนีคอยยิ้มให้กำลังใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ ข้างหลังได้เก็บเกี่ยว อย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยว สู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ
หนึ่งชีวิต นำพาล้านคนไปสู่จุดหมายพวกเราทั้งหลาย พ่อคนเดียวช่วยกันจะได้ไหม รวมแรงพลัง สานฝันที่พ่อได้สร้างไว้
ให้พ่อผ่อนคลายสักนิดได้ชื่นใจ จะทำทุกอย่าง ให้ดี ที่สุด แม้ได้เพียงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อทำไว้ ทำดีทุกอย่างให้ถึงที่สุด และต้องทุ่มให้สุดกำลังของหัวใจ หัวใจดังเพชรเม็ดเดียวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยว แบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป
เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว
ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ ให้รู้ว่าเรารักพ่อ แค่ไหน